อนุโมทนาสาธุบุญกับท่านเจ้าภาพค่ะ สาธุบุญนะคะ แม่ตุ๋ยก็ได้ทำบายศรีพรหมเปิดทรัพย์ให้กับเจ้าท่านเจ้าภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านเจ้าภาพวันนี้ก็คือคุณพี่บุญล้อมเลวิทหรือพี่กุ้งนะคะญาติธรรมจากประเทศอังกฤษนะคะ ที่ได้ ให้แม่ตุ๋ยนี่ทำบายศรีเปิดทรัพย์เปิดบุญเปิดบารมีเปิดดวงมหาเศรษฐีให้นะคะ แม่ตุ๋ยก็ได้ทำบายศรีให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็น่าจะนำบวงสรวงในเช้านี้นะคะในวันศุกร์ค่ะวันศุกร์ ที่วัดโพกลางนะคะเพราะว่าวันศุกร์นี้เป็นวันเกิดของท่านเจ้าภาพที่แจ้งจุดประสงค์มาก็ขอให้คุณพี่บุญล้อมเลวิทหรือพี่กุ้งนะคะญาติธรรมจากประเทศอังกฤษ ได้เปิดทรัพย์เปิดบุญเปิดบารมีเปิดดวงเศรษฐีในวันนี้นะคะก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงขอให้ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะเปิดดวงเปิดบุญเปิดบารมีขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวอันนี้ก็เป็นบายศรีพรหมเปิดทรัพย์ ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่เมืองบาดาลเลยนะคะเป็นขันใหญ่เป็นขันเต็มนะคะเราจะใช้ดอกกุหลาบอ่าเป็น อุบะนะคะจะสวยสดงดงามมากจะทำขันนี้จะเป็นขันใหญ่ค่ะขันใหญ่ขันพิเศษเลยนะคะสูงตะการสวยงามมากๆก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับท่านเจ้าภาพขอให้ท่านนี้มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็รับด้วยขันครูนะคะขันเก้ากับขันห้าในขันเดียวกันนะคะเป็นขันครูขันคารวะ ก็โมทนาสาธุบุญนะคะพี่กุ้งขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองค่ะสาธุค่ะ